ออม กรณ์นภัสเจอวิจารณ์ติดเล่นในงานประกาศรางวัล
ที่ <laughs> ขอโทษค่ะ
กลายเป็นประเด็นอีกแล้วหลังชาวเน็ตคอมเมนต์วิจารณ์นางเอกสาวสวยอย่างออม กรณ์นภัสที่ล่าสุดเธอได้รับหน้าที่เป็นผู้ประกาศรางวัลในงานประกาศรางวัล Y Entertain Award 2025 ที่ผ่านมา แต่ด้วยความตื่นเต้นทำให้เธอทำผิดพลาดบนเวที ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ก็ทำให้เธอได้รับคำติติงอย่างมากมายทีเดียวค่ะ
เย็นค่ะหายใจเข้าลึกๆค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเริ่มใหม่ได้เสมอ
ใจเย็นๆค่อยๆ มันตื่นเต้นพี่เข้าใจ
สาวอ้อมได้ขึ้นไปประกาศรางวัลด้วยชุดเดรสสวยออร่าอย่างมาก แม้จะมีสะดุดเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ทำให้เธอถูกละสายตาจากผู้ชมไปได้เลยล่ะค่ะ ซึ่งออมนั้นได้เป็นผู้ประกาศรางวัล Leading Boys Love Star of the Year หรือนักแสดงนำ Boy Love แห่งปี โดยผู้ที่คว้ารางวัลนี้ไป ก็คือนักแสดงหนุ่มไมค์ภาคภูมิจากซีรีส์ชายนั่นเอง แต่ในระหว่างที่เธอกำลังประกาศรางวัลด้วยความตื่นเต้นก็ทำให้เธอนั้นพูดผิด